ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับท่านนายอำเภอณัฐพลทาแกงซึ่งท่านเป็นนายอำเภอขุนตาล ซึ่ง จะได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของ ดอยพญาพิภักษ์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมอยากทราบถึงตำนานของ
ครับ
ดอยพญาพิภักษ์นะฮะซึ่งเป็นตำนานรอยพระบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับสำหรับประวัติของดอยพญาพิภักษ์นะครับคือบริเวณนี้จะตั้งอยู่บริเวณดอยผาหม่นและดอยผาจิ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งดอยพญาพิภักษ์มีประวัติความเป็นมาก็คือเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบระหว่างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับ
ครับ
รัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ
ครับ
แต่ด้วยพระบารมีพระปกเกล้านะครับเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับที่บนดอยพญาพิภักษ์
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อทรงเยี่ยมทหารและราษฎรหน้าฐานปฏิบัติการพญาพิภักษ์
ครับ
นะครับบนดอยยาวดอยผาหม่น
ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ในเขตของอำเภอเทิง
ครับผม
ดอยพญาพิภักษ์ปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย
ครับ ครับ
นะครับหลังจากที่ท่านได้เสด็จเยี่ยมทหารบนฐานปฏิบัติการดอยพญาพิภักษ์นะครับ
ครับ
ก็ ในโอกาสนั้นนะครับ ก็ได้มีการ กราบบังคมทูลพระราชทานพระบรมรา ชานุญาต
ครับ
ของ พลโทวิโรจน์ทองมิตร
ครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สี่เจ็ดสาม
ครับ
นะครับ ประทับ รอยพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครับ
บนแผ่นปูนพลาสเตอร์
ครับ
นะครับ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับก็ถือว่า ทำให้การสู้รบระหว่างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ยุติลงอย่างสงบนะครับก็ถือว่าเป็นบารมีของ
ครับผม
พระ ปกเกล้านะครับที่ได้เสด็จบนดอยพญาพิภักษ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้น ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีเทศบาลตำบลยางฮอ ก็จะได้ร่วมกับทางอำเภอขุนตาล
ครับ
ได้จัดพิธีสักการะและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชนะครับแต่ว่ายัง รอยพระบาทในปัจจุบันนะครับได้ย้ายไปประดิษฐานอยู่ณ
ครับ
ศาลารอยพระบาทค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งสถานที่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นที่เคารพสักการะและเป็นมิ่งขวัญของกำลังพลในค่าย เมงรายมหาราชตลอดจนประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตาม บนดอยพญาพิภักษ์แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ครับที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จเยี่ยมทหารและราษฎรทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวสงบนะครับเราก็มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะครับของอำเภอขุนตาลและของจังหวัดเชียงราย
ครับขอบคุณท่านครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับพี่สมานแซ่ลีซึ่ง เป็นอดีตผกค
ครับ
แล้วก็ในที่สุดนั้นก็ ยอมวางอาวุธ แล้วก็มาอยู่ใต้ร่มโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งอยากให้เล่าตำนานหน่อยครับว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ท่านเสด็จมาที่นี่ ตอนตอนแรกนี่เป็นยังไงฮะที่ที่มั่นพญาพิภักษ์ของเราเนี่ย
ครับ
ครั้งแรก
การเดือดร้อนการต่อสู้
ครับ
กับไอ้ชุมชนกับฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านคือไม่ใช่ว่าคันมือคันตีน
ครับ
แล้วก็อยากจะฆ่าใครก็ไปฆ่าไม่ใช่
ครับ
เนื่องจากว่าถูกกดขี่สิทธิทางสังคมถูกกดขี่
ครับ
อ่าฉะนั้นก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็เลยเกิดการต่อสู้
ครับ
ในช่วงต่อสู้ก็ต่อสู้
ครับ
แต่พอมาถึงช่วงที่จะยุติ
ครับ
ทำไมถึงยุติก็เนื่องจากว่า คอมมิวนิสต์สากลเนี่ย
ครับ
แต่แย่
ครับ
ค่ายสังคมนิยมก็แตกแยก
ครับ
ก็เลยทำให้ไอ้คอมมิวนิสต์เนี่ย ไม่จับมือ อเมริกาแพ้สงครามอินโดจีนไปแล้วภาคพื้นเอเชียไม่มีสงคราม
ครับ
กับอเมริกาแล้ว
ครับ
แต่คอมมิวนิสต์สากลไม่มีความสามัคคี
ครับ
คอมมิวนิสต์สากลก็มาเป็นศัตรูต่อกัน
ครับ
อย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็ไปฆ่าไอ้เขมรแดง
ครับ
จีนกับเวียดนามก็ทำสงคราม
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ถูกไอ้ลาวเนี่ย เหล่าราชาเนี่ยก็ไล่ออก
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็ ภายในประเทศก็เปลี่ยนนโยบาย
ครับ
ทีนี้ในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ อดีตก็เป็นไอ้สงคราม
ครับ
เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากดูแลไอ้ทั่วถึงไอ้ในเขตต่อสู้
ครับ
พอมาถึงช่วงที่จะยุติ
ครับ
ผู้พันวิโรจน์ธงมิตร
ครับ
เป็นผู้บัญชาการ
ครับ
ตำแหน่งนายพันโท
ครับ
มาควบคุมสถานการณ์
ครับ
พอสถานการณ์ สงบลง
ครับ
เขาเรียกว่าสงครามสันติภาพ
ครับ
ผู้พันวิโรจน์ธงมิตรก็เลย ไปเข้าเฝ้าในหลวง
ครับ
ไปรายงานสถานการณ์ให้ในหลวงทราบ
ครับ
ว่าในขณะนี้ได้ยาวผาหมุนสงครามสันติภาพแล้ว มารายงานให้พระองค์ทราบ
ครับ
พระองค์ก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงพระองค์ก็จะมาเยี่ยมเยียน
ครับ
ประชาชนกับทหาร
ครับ
ก็เลยใช้ที่นี่
เป็น
เป็น
ที่พบปะกันเลย
พบปะกัน
ครับ
ในหลวงถึงมาที่นี่
ครับ
ถึงมาประทับรอยพระบาทของในหลวง
ครับ
อยู่ที่นี่
ครับ
คือสงครามในกระจัดกระจาย
ก็เลยยุติลงทันที
กระจัดกระจายทั่วประเทศ ในหลวงจะมาที่นี่
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ถูกต้อง
พี่ผมถามจริงๆว่าพี่หมานเกิดที่นี่ใหญ่ที่นี่เลย
เกิดที่นี่ใหญ่ที่นี่
ครับ ตอนแรกใครเป็นคนพาพี่หมานไปเข้ากับกลุ่มพวกนี้
อ๋อ ในยุคที่ต่อสู้เดือดร้อนขึ้นมา
ครับ
พอต่อสู้ ขัดแย้งกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายไอ้คอมมิวนิสต์เขาก็ที่จริงเนี่ยเขาอาจจะมีการเคลื่อนไหวมาก่อนที่เราไม่
ครับ เคลื่อนไหวมาก่อนใช่ไหมฮะ
ที่เราที่เราไม่รู้
ครับ
แต่พอต่อสู้แล้วก็คนนี้ก็ ฉวยโอกาสช่วงชิง
ครับ
พอช่วงชิงเข้ามา
ช่วงชิงมวลชนนะฮะ
ช่วงชิงมวลชน
ครับ
บอกว่าอย่างนี้อยู่อยู่ไม่ได้
ครับ
อ่าจะต้องไปส่งไปฝึกไปอะไรต่างๆ
ครับ ในสมัยนั้นมีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตท่านหนึ่งคือสหายของพี่สมานคือคุณหงาคาราวาน
ครับ อ่าอ่า
หรือสุรชัยจันทิมาธร
ใช่
เวลามาเชียงรายแล้วก็จะมาแวะหากันตลอด
ก็จะมาวิหารตลอด
ครับ
อืม
ตอนนี้ให้พี่หมานคุยสั้นๆหน่อยครับว่า มี ความภาคภูมิใจอย่างไรที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
อ่า
ท่านทรงเมตตาตรงนี้ครับ
ครับ
ต่อ พี่หมาน ในฐานะที่เป็นผกคเก่าแล้วก็พี่น้องชนเผ่าของเรา
ครับ
ที่อยู่บนดอยที่นี่
ครับสิ่งที่เราภูมิใจคืออ่าความขัดแย้งเวลาสู้ก็สู้
ครับ
แต่พอรัฐบาลเปลี่ยนนโยบายออกมา
ครับ
บอกว่าเออเราไม่ต้องมาสู้กันแล้ว
ครับ
แล้วก็ มาอยู่ด้วยกัน
ครับ
พี่น้องที่ คนที่ต่อสู้กับรัฐบาล
ครับ
ถ้าไม่มีสัญชาติ
ครับ
รัฐบาลก็จะทำสัญชาติให้
ครับ
ถ้าไม่มีที่อยู่
ครับ
ไม่มีที่ทำกิน
ครับ
รัฐบาลก็จะจ่ายให้
จัดให้นะ
อ่า
ครับ
ทีนี้ก็ เราก็เลยคิดว่าโอ้ คอมมิวนิสต์สากลก็แตกแยก
ครับ
รัฐบาลบอกว่าไม่ต้องสู้
ครับ
เราก็ ถือว่าโอ้ ไม่สู้ก็ได้ดี
ครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้ก็มาอยู่
ครับ
สิ่งที่ในหลวงมาก็คือเราก็บอกว่า อ่าเราเต็มใจ
ครับ
คือในหลวงก็เป็นห่วง
เหมือนพ่อเราคนหนึ่ง
ไม่ใช่พ่อเราคนหนึ่งเป็นห่วงไอ้ไอ้พี่น้องเรา
ครับ ครับ
อ่าที่จริงนะพื้นที่ต่อสู้นี้อยู่ใกล้กับฝั่งลาว
ครับ
ในหลวงไม่น่าจะมาแต่ในหลวงเห็นว่าชุมชนออกมาแล้ว
ท่านยังมา
ท่านต้องมา
ครับ
นี่คือ
เป็นพื้นที่เสี่ยงด้วยนะฮะ
อ่านี่คือ
ครับ
ความประวัติศาสตร์ที่เราต้องจำลึกไว้
ครับ ต้องต้องจารึกนะครับ
และจะสงบสงบก็สงบจริงๆอ่าคอมมิวนิสต์ไม่
ครับ ครับผมสงบ เป็นร่มเย็นไปเลย
ล่มเย็นไปเลยถึงทุกวันนี้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็เจอกันก็คุยแบบสนิทสนม
ตอนตอนที่พระองค์ถอด รองเท้าบูท พระบาทเนี่ย จ้ำลงเนี่ยได้นัดกับทางพลโท แม่ทัพน้อยไหมครับว่าจะถอดแล้วก็จะประทับรองรองเท้า
ครับ
พระบาทอ่ะ
ครับพอมาถึงป๊อก
จะให้เล่าถึงประวัติ
อ่าพอมาถึงป๊อก
พระองค์ทราบไหมฮะ
พระองค์ทราบก็
ทราบล่วงหน้าไหมครับ
พันพันธวิโรจน์ก็บอกว่า อ่าทราบเลย
ทราบตรงนั้นเลยนะฮะ ทราบเฉพาะตรงนั้นเลยเลยครับ
บอกว่า ตอนนั้นเลย
พระองค์ก็พระองค์ก็ถอดถอดพระบาทตรงนั้นเลย
ก็ก็รายงานให้ เออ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 ผู้พันวิโรจน์ตรงนี้เป็นคนถอ
ครับ
บอกว่าท่านพ่อ พระองค์มาถึงที่นี่แล้วเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
ถ้ามาเสด็จแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ย ประทับรอยของท่านเนี่ยไว้ตรงนี้
เป็นจารึกนะ
เป็นที่จำลึก
ครับ
เพราะว่าสงครามสันติภาพไป
ครับ
ท่านมาเนี่ยท่านต้องประทับ
ครับ
พันธวิโรจน์แกก็ถอดรองเท้าของพระองค์
ครับ
เสร็จแล้วให้พระองค์เนี่ย ประทับ
ครับ
ประทับเสร็จแล้วก็ทำความสะอาด
ครับ
จากนั้นก็สวมรองเท้าต่อ
โอ้
เป็นอย่างนี้
ครับผมเดี๋ยวให้พี่สมานพาผมเข้าไปชมข้างในนะครับ
ครับครับ
ครับเมื่อก่อนพี่สมานตรงนี้เอ่อเป็นเป็นลานเอ่อเมื่อปีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าเป็นยังไงฮะที่นี่
ที่นี่
เป็นลานไม่ไม่มีต้นไม้มีไหม
ช่วงที่ต่อสู้เนี่ยอันนี้มีต้นไม้แต่พอดีรัฐบาลใช้กรมของเก้าสามมาอยู่แล้วก็เขาก็มาถกมามาถาง
ครับ
เป็น สนามฮอเป็น
อ๋อ
บังเกอร์อะไรที่
มามาเป็นบังเกอร์นะฮะ เป็นสนามฮอว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้ว หลังจากนั้นก็มีการย้ายพระบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปอยู่ในค่ายเมงราย
ครับ
ครับนานไหมฮะที่ย้ายไป
นานครับเนื่องจากว่าช่วงที่พระองค์มาประทับรอยเสก
ครับ
สถานการณ์ในช่วงนั้นก็ยัง คล้ายๆกับว่ายังไม่ไว้วางใจอะไรที่
ครับ
ที่ ที่สบายใจ
ครับครับ
ก็เลยต้องเอาไปไว้ที่ค่ายเมงราย
อ๋อครับเพราะว่าทหารก็อยากให้เป็นขวัญกำลังใจกับทหารว่างั้นเถอะ แล้วเอ่อเอ่อที่ที่ที่สร้างขึ้นนี่มี มีมีการสร้างประทับรอยพระบาทตรงข้างบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ
ช่วงที่ในหลวงมาเสด็จเนี่ย
ครับ
พัน พันธวิโรจน์เขาก็มาสร้างศาลาหกเหลี่ยม
ครับ
แบบธรรมชาติ
ธรรมชาตินะฮะครับ
และในหลวงมาเสด็จก็ ในหลวงก็มานั่งอยู่ที่ศาลา
ครับ
ธรรมชาติ
ครับ
ปัทธาลอย
ครับผมพี่สมานในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ มีอะไรที่จะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มาม่อนดอยพญาพิภักษ์
ครับครับครับ
นอกจากว่ามา กราบ ถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านได้ส่งรอยประทับพระบาทไว้ที่นี่นะเป็นตำนานและจารึกนะฮะแล้วก็มีพี่น้องชนเผ่าของเราปลูกทั้งกาแฟปลูกทั้งชาเชิญชวนนะเชิญชวน
ก็คำฝากของเราก็คือเราดีใจอย่างหนึ่ง
ครับ
ในยุคสมัยใหม่
ครับ
การเปลี่ยนแปลงอะไรไปหมดแล้วก็อยู่ในภายใต้การปกครองภายใต้ของไอ้พระองค์
ครับ
แล้วก็ฝากให้ท่านทั้งหลาย ในขณะนี้กำลังจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะ มีความปรับปรุงอะไร แล้วก็ต่อไปจะเอาเอง รอยพระบาทที่มาประทับไว้จะ เอามาไว้ที่เดิม
ครับ
จากนั้นก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ขอให้ อาจารย์และสื่อที่มานี้ไปช่วยเผยแพร่
ครับ ครับ
บอกว่า สงครามจัดสันติภาพนั้นหมดถึงทุกวันนี้
ครับ
ร่มเย็นจริงๆแล้วก็
ครับ
สัมผัสสัมผัสกันอยู่ด้วยกัน
ครับ
เกิดเป็นสิ่งใหม่ออกมา
ครับ
ดังนั้นขอให้ชุมชนเนี่ย รับทราบแล้วก็
ครับ
มาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวมา ชม
ครับ
ที่ท่องเที่ยวที่จะสร้างมาเป็นของไอ้พระองค์
ครับ
ครับ
ครับผม ขอบคุณพี่สมานนะครับ ขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการ นิพนธ์กาวิละนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพญาพิภักษ์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียน ที่ตามรอยพระบาทองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านได้สร้าง ภาพรอยพระบาทแห่งสันติภาพไว้ให้กับปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนที่นี่เป็นยังไงฮะ
เรามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างห้องประวัติศาสตร์นี้ไว้เพื่อให้เด็กชนรุ่นหลังหรือเด็กนักเรียนที่นี่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์
ครับ
ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ในพระบรมโกศ
ครับ
ซึ่งจะได้ ทราบประวัติความเป็นมานะครับของชนเผ่าชุมชนหมู่บ้าน
ครับ ครับครับ
นะเพื่อจะให้เด็กได้เกิด การ เรียนรู้ในเรื่องของ
สถาบัน
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์บ้าน
พญาพิภักษ์ของเรา
บ้านพญาพิภักษ์แล้วก็เกิดความตระหนักในการ
ครับ
ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
โดยเฉพาะ ผืนดินแห่งนี้นะครับ
ครับ
พระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จ
ครับ
นะเยี่ยมเยียนประชาชนที่นี่
ครับ
นะ ทางโรงเรียนจึงมี แนวคิด
ครับ
นะ จัดสร้างห้องประวัติศาสตร์นี้ไว้เพื่อให้เด็กรุ่นหลังชนรุ่นหลังได้เรียนรู้
ครับ
นะปลูกฝังให้เด็กได้เกิดความ รักชาติ
ครับ
นะครับรักศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับสามสถาบัน
ครับ ครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับร้อยโท ประทีปวรรณสอนซึ่งท่านเป็นผบ.หมู่แล้วก็ดูแลพื้นที่ที่นี่ สำหรับ ม่อนดอยบ้าน พญาพิภักษ์นะครับอยู่ที่ตำบลยางหอมอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นพื้นที่ตามรอยพระบาทองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยากให้ท่านได้บอกรายละเอียดกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าอยากจะมาเที่ยวแล้วเป็นไงบ้างครับที่นี่
ครับผมนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะมาเที่ยวที่พญาพิภักษ์
ครับ
ดอยพญาพิภักษ์นี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มพัฒนาขึ้น
ครับ
เมื่อตั้งแต่ปีห้าเก้า
ครับ
นะเดี๋ยวปีหกสามก็เสร็จเรียบร้อย
ครับ
จะมีอะไรหลายหลายอย่างที่นี่
ครับแต่นักท่องเที่ยวมานี่ปลอดภัยนะที่นี่ไม่มีอะไร
ครับแล้วก็เป็น ไม่มีครับปลอดภัยเขามีชุดรักษาความปลอดภัยของอุทยานแห่งชาติของทหารอยู่ที่นี่
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็มันเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ในในพระบรมโกศ
ครับ
ท่านเคยเสด็จมาประทับรอยพระบาทที่นี่
ครับ
ครับก็ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุดนะครับ
ครับผมขอบคุณท่านประทีปครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเรานั้นก็คงจะดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายคงจะเต็มอิ่มนะครับนะสำหรับตำนานรอยพระบาทองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเดียวในโลกและแห่งเดียวในประเทศไทยครับนี่คือ ดอยพญาพิภักษ์อยู่ที่ตำบลยางหอมอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายวันนี้ผมและพี่สมาน แซ่ลีนะครับก็จากลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่าน จะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ